สวัสดีเพื่อนๆ Facebook ตลอดพี่น้องประชาชนนะครับเนาะ ผมก็สิขอเว้าบ่เกิน 1 นาทีครึ่งนะครับนะ ถ้าเว้าหลายกว่านี้ก็ย้านเพื่อนๆ Facebook ตลอดพี่น้องประชาชนนี่สิเมื่อยฟังนะครับนะ เอาแบบสมมาพาควรเนาะครับเนาะ ประมาณ 1 นาทีครึ่งก็พอแล้วครับ ผมก็ขอส่งแรงใจนะครับนะ กำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยนะครับเนาะ ที่อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับนะ ไปทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลครับนะครับนะ เบิ่งข่าวแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยอีหลีครับนะครับนะ ถ้าคนเฮานี่บ่ยากจนก็คงบ่เดินทางไปไกลบ้านไกลเมืองดอกครับ ไปเป็นลูกจ้างเขา การทำงานบ่แม่นว่าสิสำบายเด้อครับเด้อ ผู้ใดนั่นบ่เคยไปเฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนี่ อย่าสิไปดูถูกเพิ่นนะครับเด้อ นะครับนะ ผมบ่สำบายใจครับ ได้ฟังข่าวนะครับนะ การดูถูกคนเนี่ย ที่เขามีฐานะด้อยกว่าเนี่ย บ่ถือว่าดีนะครับเด้อ นะครับนะ ก็ขอให้พี่น้องคนไทยนะครับเด้อ ที่ทำงานอยู่พุ้นนะครับนะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ สำหรับคนที่เดินทางกลับมาเมืองไทยก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเด้อ ส่วนผู้ที่ขออยู่ต่อก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับนะ ถ้าคนเฮาบ่ยากจนก็คงสิบ่ระเหเร่ร่อนข้ามน้ำข้ามทะเล ไกลบ้านไกลเมือง ไปทำงานอยู่ต่างประเทศดอกครับ แม่นคือผมว่าอยู่บ่ครับพี่น้องเอ้ย ผมก็มีเรื่องมาเว้าส่ำนี้แหละครับ บ๊ายบายครับ